เช้าๆแบบนี้อนงก็จะออกไปในเมืองค่ะ สามีก็จะขับรถมาส่งนะคะ เป้าหมายของอนงคือจะไปที่เมืองลิลเลสเตริมค่ะ เพื่อไปซื้อของพวกน้ำปลา พวกซอส พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ไกลค่ะ ประมาณ 20 นาทีก็จะถึง แต่ว่านงจะไปนั่งรถบัสไปนะคะ อันนี้คือเริ่มหนาวแล้วนะคะ นอร์เวย์ น่าจะติดลบแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว อันนี้คือสถานีรถบัสเลเรนฟาร่านะคะ นี่อนงมาถึงแล้วค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ อากาศหนาวมากๆแล้วนะคะ อนงใส่เสื้อ 3 ชั้นเลย นี่ค่ะสถานีรถบัสจะมีลักษณะแบบนี้เล็กๆ ไม่ใหญ่ค่ะ แล้วคนก็ไม่ค่อยใช้นะคะ รถบัสมาแล้ว เห็นไหมคะ ตรงช่องเล็กๆเขาจะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้เราฟรีนะคะที่เนี่ย นี่ระหว่างทางที่จะไปนะคะ รถบัสสายนี้ก็จะจาก เซอรุมซันไปเช็คสโมโคเชนะคะ ซึ่งอนงเนี่ยอยู่ระหว่างกึ่งกลางนั่นแหละ แต่ว่าอนงจะไปนั่งรถไฟค่ะที่สถานีฟรองเนต นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เลยนะคะ ขึ้นไปนี่ค่ะ จะเป็น สถานีรถไฟนะคะมันจะมีห้องเล็กๆนะคะ ให้คนเข้าไปอยู่ในนั้น เพราะว่า ไปรอรถ เพราะว่าอากาศมันหนาวถูกไหมคะ เห็นไหมคะใบไม้นี่เปลี่ยนสีหมดแล้วล่ะค่ะช่วงนี้ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สถานีรถไฟไม่มีที่กั้นเหมือน ที่เมืองไทยนะคะ ที่เมืองไทยจะมีที่กั้นถูกไหมอันนี้นี่แหละค่ะที่เป็น สถานีรถไฟที่นี่แล้วเราก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ เพราะว่าเวลาที่อากาศมันหนาวแล้วก็หิมะตกใช่ไหมคะ มันก็จะอากาศหนาวมากไม่สามารถยืนรอข้างนอกได้ เราก็เข้าไปข้างใน เวลารถไฟออกมาเราก็ค่อยมา มันจะมี บอกเวลาด้วยค่ะ มีจอนะคะ เหมือนจอทีวีนั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นตู้ซื้อตั๋วนะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษานอร์เวย์นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็จะมีฮีตเตอร์ ทำความร้อนให้เราได้อยู่ข้างในนะคะ ตัวนงเองจะใช้สายดรัมเมนนะคะดรัมเมนนี่จะมาประมาณ 10โมง21 ตอนนี้ก็มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ รถไฟที่นี่จะเป็นสีเขียวนะคะ สวยไหมคะ ข้างทางก็จะเป็นเปลี่ยนสีหมดเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วง ฤดูใบไม้ผลินะคะ แล้วก็เข้าหน้าหนาวตอนนี้ คนที่นี่เขาก็จะล่าสัตว์กันแล้วนะคะ นี่อนงมาถึงแล้วนะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ อันนี้เป็นถนนทางลงจาก station นะคะ ก็คือเราไม่สามารถที่จะถ่ายให้เห็นคนได้เนาะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่นี่เขาค่อนข้างที่จะซีเรียสกับสิทธิส่วนบุคคลค่อนข้างมาก อันนี้อนงก็จะไปร้านไคเซที่นี่เขาเรียกว่าไคเซนะคะ เป็นร้านแขก ซึ่งร้านแขกเนี่ยจะขายทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกของไทยของแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีของฝรั่งด้วยนะคะ จะมีผลไม้เยอะมากเลยค่ะ นี่ระหว่างทางเดินก็จะมีต้นไม้แบบร่วงลงมาเนาะใบไม้นะคะ นี่เป็น มะเดื่อนะคะ ที่เขาซื้อกินเห็นไหม ราคาจะอยู่ 9 โครนเองนะคะ อันนี้พลุมแมท ใช่ค่ะ เป็นผลไม้ที่มันจะเนื้อนุ่มนะคะ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ ในไทยอะไม่แน่ใจเลยค่ะ ก็จะมีแอปเปิลนะคะ แล้วก็มีลูกพลับ ตอนนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่อนงจะไม่ซื้อนะคะ ราคาก็ยังสูงอยู่ จะไม่เอา เพราะว่าลูกมันไม่ค่อยสวย กลัวว่ามันจะไม่หวานนะเนาะ มีแอปเปิลหลายชนิดเลยค่ะ แล้วก็นี่ส้ม ส้มสวยมากเลยค่ะ เห็นไหม สีส้มแบบ สวย แต่ว่าอันเนี้ยส้มลูกใหญ่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วถูกมากเห็นไหมคะ อันนี้สับปะรด สับปะรดก็ถูกนะ แต่ว่าไม่เคยลองเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่อนงได้ ก็คือขนมจีน เส้นขนมจีนจากเวียดนามนะคะ อนงเคยชิมหลายยี่ห้อนะ แต่ว่าชอบยี่ห้อนี้ที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ วันอาทิตย์อนงจะทำน้ำยาขนมจีน น้ำยาป่าใส่ตีนไก่ แล้วก็ลูกชิ้นปลานะคะ ห่อเนี้ยค่ะจะอยู่ที่ 14 โครนนะคะ มันลดราคาเพราะว่าเดือนหน้าน่าจะหมดอายุอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เอามาโละเนาะ แล้วก็นงก็ได้มะละกอค่ะ โลละ 99 โครน ก็จะอยู่ที่ 67 โครนนะคะ ที่นงซื้อมาแล้วก็ได้ หน่อไม้กระป๋องค่ะ ตาอร่อยดีเนาะ อันนี้ 28 โครน ก็เป็นหน่อไม้เหมือนหน่อไม้ลวกอะค่ะ แล้วก็อัดมาอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นซอส หอยนะคะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้อร่อยไหม อาจจะเป็นครั้งแรกที่นงเคย ซื้อลองมาลองชิมดูนะคะ แล้วก็น้ำปลาทิพรสก็อยู่ที่ 34 โครน แล้วก็อันนี้เป็นซอสฝาเขียวนะคะ เพราะนงก็ชอบแบบทำแบบ ผัดแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ข้าวสารนะคะ ของไทยเนาะ อันนี้ 20 กิโลอยู่ที่ 399 โครนนะคะ ถือว่าถูกมากเลยนะคะ ข้าวเหนียวปกติแล้วร้านอื่นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 700 โครน 600 โครนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เนี้ย 399 ถือว่าถูกมากเลย นงก็หิ้วมา 1 ถุงนะคะ 20 กิโล เนาะ แล้วก็ได้แทนแทนแทนขนุนค่ะ <laughs> อันนี้เป็นขนุนที่นงชอบมากเลยค่ะ น่าจะมาจากเวียดนามนะคะ กรอบหวานมากค่ะ เห็นไหม มันจะมีเยื่อตรงนี้ค่ะ น้อยมากเลยค่ะ มีแต่เนื้อ แบบคุ้มอยู่นะคะ อันนี้จะตกประมาณโลละ 159 โครน ทั้งหมดเนี้ยที่นงซื้อมาก็อยู่ที่ 179 โครนนะคะ ส่วนเมล็ดอนงก็จะเอาไว้แบบต้มกินนะเนาะ เพราะว่าชอบอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมเนื้อแบบแต่เนื้อไม่หนามากนะคะ ซื้อมาคราวก่อนอะเนื้อหนากว่านี้ แล้วก็อร่อยด้วย เนี่ยค่ะ ลองชิมแล้วอร่อย หวานหอม แล้วก็นงก็ได้ เกาลัดมาลูกใหญ่มากเลยค่ะ แบบครั้งแรกเลยที่อนงจะลองชิมที่นี่นะคะ เพราะว่าตอนกลับไทยเมื่อเดือนกรกฎานะคะ ไป ที่ไชน่าทาวน์นะคะ ก็ไปซื้อแล้วลองชิม เฮ้ย แบบเราไม่เคยกินนะเนาะ เราชิม เฮ้ย มันอร่อยอะค่ะ มันเป็นเกาลัด แต่ว่ามันลูกเล็กนะที่ไทยอะ ตอนนั้นน่ะ แล้วเขาคั่วใช่ไหมคะ มันก็จะหอมถูกไหม แต่อันเนี้ยคือเพื่อนเขานึ่งให้อะนะคะ ส่วนอันนี้เป็น คาราเมลพุดดิ้งนะคะ ก็คือสามีทำไว้รอนั่นแหละ เขาทำ อุ๊ย อร่อยนะสูตรนี้ เห็นไหมคะ เนื้อไข่มันจะเนียน แล้วก็ สีเหลืองจากการอบนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะ เขาจะใช้อบแล้วก็กลิ่นไหม้ของน้ำตาลนะคะ ที่เขาเคี่ยวใช่ไหม มันอร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้น่ะ เขาแบบทำได้ number one มากๆนะคะ นงไม่ต้องทำเลย สามีทำให้กินค่ะ เดี๋ยวจะมาลองแกะเกาลัดที่นี่ให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง รู้สึกว่าเหมือนมันจะยากอยู่นะคะ เพราะว่าอนงก็ไม่ได้ชำนาญที่จะปลอกเกาลัดนะเนาะ นี่อนงจะลองใช้มีดดูว่าจะสำเร็จไหมนะคะ กลัวแบบเสียวมือเหมือนกันนะคะ เพราะว่า <laughs> ปกติเราก็ใช้อะไรปลอกอะค่ะ คือแบบ ไม่เคยรู้แล้วก็แบบ เราก็ใช้มีดไปก่อนแล้วกันเนาะ แบบอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะว่าเนื้อข้างในเป็นยังไง ใครมีแบบวิธีปอกที่ง่ายก็แนะนำมาหน่อยนะคะ คอมเมนต์หน่อย เพราะว่านงเนี่ยครั้งแรกเลยที่ลองชิมแบบใน Norway นะคะ เพราะว่าไปกินที่ไทยก็คือมันปลอกง่ายถูกไหมคะ ก็คือเขาคั่วแล้วแบบเราแค่บีบมันก็แตกแล้ว แต่อันนี้คือแบบรู้สึกว่ามันจะ แน่นมากเลยค่ะ เห็นไหม แต่เนื้อมันแน่นนะคะคุณ เนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะนี้เลยแบบเห็นไหมคะว่านงใช้แรงเยอะมาก ค่ะ เห็นไหม ก็โอเคนะ เนี่ยเนื้อจะเป็นแบบนี้ มันไม่ออกมาเป็นทั้งแบบลูกเมล็ดของมันนะคะ แต่มันจะเป็นแบบเนื้อยุ่ยๆแบบนี้ เพราะว่าเพื่อนเขานึ่งนะคะ นึ่งประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ นึ่งน่าจะไฟอ่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูว่ามันเป็นรสชาติยังไง มันก็โอเคนะ มันหวานแต่ว่าไม่ได้หวานมากค่ะ แต่ก็ถือว่าเนื้อนุ่มแล้วก็ออกรสชาติหวานอร่อยใช้ได้ค่ะ ที่นี่เขาน่าจะเอาไปทำขนมมากกว่านะคะ คงแบบไม่มาทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าที่ไทยไม่ทราบ ก็ไปไทยเมื่อกี้ก็ซื้อประมาณ 3 กิโลปะ ฝากเพื่อน 2 กิโล แล้วก็ฝาก manager อีกกิโลอ่ะ เพื่อน 1 กิโล manager 1 กิโล แล้วก็ตัวนงเอง 1 กิโล อยู่ที่ไชน่าทาวน์นะคะ เพราะว่านงพาเพื่อนคิวบาไปเที่ยวไทย Amazing ชอบมาก เมืองไทยทำไมมันดีแบบนี้ <laughs> คือแบบของถูกกินข้าวมื้อหนึ่ง3จานคนเดียว คุณคิดดู แบบว่าเห็นอะไรก็ถูกไปหมด คือเข้าใจไหมคะแบบถ้าที่เนี่ยนะคะ แบบคุณจานเดียวค่ะ คุณได้แค่นั้น แต่ที่ไทย 60 คนคุณได้ 3 จาน คือมันเป็นอะไรที่ Amazing ของคนที่นี่ที่เขาหาเงินได้แล้วเขาไปใช่ไหมคะ เห็นไหมว่าเขาจะกล้าซื้อเดี๋ยวมา